สวัสดีผู้ชมทุกๆท่านนะครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับผม KSERIES MAN นะ channel ที่จะมาพูดคุยและรีวิวซีรีส์เกาหลีที่ผมได้ดูนะครับ วันนี้นะครับซีรีส์ที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับ ก็เป็นซีรีส์ original นะครับของทาง DisneyplusHotstar นั่นเองนะครับ กับซีรีส์นะครับที่มีชื่อเรื่องว่า Shadow Detective นั่นเองนะครับผม
내가 너 반드시 잡는다.
ก็สำหรับซีรีส์เรื่อง Shadow Detective นะครับก็จะเป็นเรื่องราวนะครับของคิมแท็กรกที่รับบทโดยอีซองมินสายสืบรุ่นเก่าที่กำลังใกล้จะเกษียณที่วันหนึ่งหลังจากตื่นขึ้นมาเขาตกเป็นผู้ต้องสงสัยคดีฆาตกรรมตำรวจด้วยกันและเขาได้รับข้อความปริศนาจากฆาตกรตัวจริงที่มาแบล็กเมล์เขาให้กลับมาสืบสวนหรือคดีเก่าในอดีตที่พวกเขาเคยทำผิดพลาดเอาไว้ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งทำให้สายสืบคิมจึงต้องเล่นเกมกับคนร้ายเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตนแต่เมื่อเขาได้ยิ่งสืบสวนลึกเข้าไปเรื่อยๆก็ได้พบกับความจริงอันดำมืดของคดีที่พวกเขาเคยทำเอาไว้นั่นเองนะครับเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปก็ติดตามรับชมกันได้นะครับกับซีรีส์เรื่อง Shadow Detective นะครับผมก็สำหรับซีรีส์เรื่องนี้นะครับก็เป็นซีรีส์อีกเรื่องนึงนะครับที่ก็มาในช่วงที่เรียกว่าเป็นรอยต่อแล้วกันเพราะว่าตอนนี้มันกำลังจะมีซีรีส์อีกล็อตใหญ่นะครับจะเข้ามาในช่วงพฤศจิกนะครับแล้วช่วงนี้มันเป็นแบบสุญญากาศมากเลยว่าแบบเฮ้ยผมจะรีวิวซีรีส์เรื่องอะไรดีนะครับแล้วบังเอิญนะครับมาเตะตาซีรีส์เรื่องนี้ว่าแบบว่าเฮ้ยมันเป็นซีรีส์ original ของ Disney Plus ฮะแล้วทำไมเขาถึงชูโรงนะครับด้วยเป็นเอ่อตัวเอกที่มีอายุแล้วนะครับแล้วก็มีพล็อตเกี่ยวกับการใส่ร้ายป้ายสีตำรวจว่าเป็นฆาตกรอะไรประมาณนี้ครับก็เลยแบบว่าเออก็ลองมาดูหน่อยแล้วก็พอไปหาข้อมูลมาก็พบว่าอ๋อซีรีส์เรื่องนี้มันมีแค่แปดตอนเพราะฉะนั้นก็เลยแบบว่าโอเคเรามาดูค่าเวลากันดีกว่าครับว่าซีรีส์เรื่องนี้มันจะเป็นยังไงนะครับก่อนจะมารีวิวใช่ไหมครับ ปรากฏว่าดูแล้วผมเรียกว่าเหนือความคาดหมายฮะมันสนุกมันน่าสนใจกว่าที่ผมคาดไว้ซะอีกนะครับซึ่งมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับก็ก่อนอื่นเลยนะฮะก่อนที่จะเข้าเนื้อเรื่องนะครับก็ต้องขอแนะนำนักแสดงก่อนนะครับซึ่งก็ดึงมาสักสี่ตัวหลักๆแล้วกันในเรื่องนี้นะครับคนแรกนะครับก็คือตัวคิมแท็กรกนะครับที่จะรับบทโดยคุณอีซองมินนะครับซึ่งนักแสดงรุ่นเก่ารุ่นใหญ่ท่านนี้นะครับก็เพิ่งฝากผลงานล่าสุดทาง Netflix นะครับก็คือเรื่อง Juvenile Justice นั่นเองนะครับในบทของหัวหน้าผู้พิพากษานะครับซึ่งในรอบนี้นะครับเขาก็จะมาเป็นพระเอกของเรื่องเลยที่จะเป็นคนรันทั้งเรื่องนะครับแล้วก็ตามหาฆาตกรตัวจริงนั่นเองนะครับและคนที่สองนะครับนั่นก็คือคุณจินกูนะครับที่จะมารับบทเป็นกุ๊กจินหันนะครับซึ่งนักแสดงท่านนี้นะครับผมไม่ได้ดูเขาเล่นตั้งแต่เรื่องอ่า Descendants of the Sun แล้วครับนานมากนะครับแต่จริงๆผลงานล่าสุดของเขาก็คือเรื่อง A Superior Day นั่นเองนะครับในเรื่องนี้นะครับเขาก็จะมารับบทเป็นหัวหน้าฝ่ายสืบสวนคนใหม่ที่เพิ่งย้ายมาอยู่ในสถานีตำรวจเดียวกับตัวสายสืบคิมของเรานะครับซึ่งบอกเลยว่าการปรากฏตัวของเขาครั้งนี้ก็ค่อนข้างจะมาเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในสถานีตำรวจนี้ด้วยนะครับแล้วก็มีความมาแง่งๆกับตัวนักสืบรุ่นเก่าของเราสักนิดหน่อยด้วยนะครับและอีกสองคนนะครับก็คือจะเป็นสมาชิกทีมของสายสืบคิมนั่นเองนะครับคนแรกก็คือคุณคยองซูจินนะครับที่จะมารับบทเป็นอีซองอานะครับซึ่งนักแสดงสาวท่านนี้ก็เพิ่งฝากผลงานในซีรีส์สืบสวนสับขาหลอกในตำนานนะครับอย่างเรื่อง Mouse นะครับในรอบนี้นะครับเธอก็จะมาเป็นสายสืบหญิงนะครับที่เป็นคู่หูนะครับกับสายสืบคิมของเรานั่นเองนะครับและคนสุดท้ายนะครับนั่นก็คือคุณอีฮักจูนะครับที่จะมารับบทเป็น ส่วนคยองชานนะครับสายสืบหนุ่มหน้าใหม่ประจำสถานีนั่นเองนะครับซึ่งผลงานล่าสุดของนักแสดงท่านนี้นะครับที่ผมดูก็คือเรื่อง My Name นั่นเองนะครับก็นี่ครับก็คือสี่สมาชิกหลักๆนะครับที่จะมาร่วมกันเรียกว่าสืบสวนหาความจริงว่าใครคือคนร้ายนะครับที่ก่อเหตุในคดีนี้นั่นเองนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาพูดถึงในเรื่องกันดีกว่านะครับคอนเซปต์ของเรื่องเลยนะครับก็คือจะเล่านะครับถึงตัวสายสืบคิมแท็กรกเนี่ยแหละครับที่รับบทโดยอีซองมินนะครับตัวสายสืบคิมนะครับก็คือเป็นสายสืบนะครับที่เรียกว่าเป็นรุ่นเก่าเลยเพราะว่าตอนนี้เขาทำงานมาโอ้โหนานมากๆแล้วใกล้จะเกษียณแล้วครับช่วงนี้ก็คือกำลังจะแบบหากิจกรรมทำหลังเกษียณแล้วแล้วก็ค่อยๆจะวางมือจากคดีที่ทำอยู่นะครับแต่ว่าด้วยความที่เขาอ่ะเป็นตำรวจสายลุยเป็นคนที่แบบเรียกว่าจับอาชญากรมาทั้งชีวิตแล้วเนี่ยเขาก็ยังจะไม่ปล่อยงานจนถึงนาทีสุดท้ายครับก็ยังคงทำงานอย่างตั้งใจไปเรื่อยๆนะครับโดยที่สไตล์ของเขาก็คือจะเป็นคนที่เรียกว่าเป็นคนที่เก๋าเกมอ่ะเป็นคนที่แบบเก่งมากมองคนร้ายแวบเดียวรู้เลยสืบคดีก็คือสามารถดูจากแฟ้มคดีก็คือพอรู้เลยว่าคดีนี้จะเป็นยังไงนะครับทำให้ก็เหมือนกับเป็นที่พึ่งพาแล้วก็เป็นที่เคารพนะครับของรุ่นน้องในสถานีนะครับแล้วก็ตัวเขาเองก็จะค่อนข้างเรียกว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยเอานายสักเท่าไหร่นะครับแข็งข้อกับนายบ่อยก็เลยแบบไม่ค่อยโตสักเท่าไหร่นะครับ ซึ่งอยู่มาวันหนึ่งนะครับเขานะครับก็เรียกว่าอ่าได้ก็ก็ทำงานปกติไปนะจนกระทั่งกลางคืนครับเขาก็นอนหลับไปตื่นขึ้นมาอีกเช้าอีกวันหนึ่งนะครับก็พบว่าเขานะครับตกเป็นผู้ต้องสงสัยนะครับในคดีฆาตกรรมนะครับของตำรวจอีกคนหนึ่งที่อยู่ในสถานีเดียวกันด้วยนะครับซึ่งตำรวจคนนี้ครับก็เป็นตำรวจคนสนิทนะครับเป็นคล้ายๆกับเป็นรุ่นน้องและเป็นอดีตคู่หูของเขาด้วยนะครับที่ตายไปแล้วหลักฐานทุกอย่างครับมันชี้มาที่สายสืบคิมเนี่ยแหละว่าสายสืบคิมคือฆาตกรนะครับทำให้เขาก็แบบอ้าวซวยแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับเขากันแน่นะครับซึ่งในระหว่างนั้นเองนะครับมันก็จะมีการติดต่อมาจากตัวฆาตกรตัวจริงนะครับผ่านข้อความนะครับว่าเขาเนี่ยต้องการจะมาเล่นเกมกับสายสืบคิมนะครับเพื่อที่จะให้เขาพิสูจน์ความบริสุทธิ์แล้วก็มาจับเขาให้ได้นั่นแหละซึ่งสายสืบคิมตอนแรกก็ไม่ได้ตั้งใจจะแบบจะมาเล่นเกมอะไรวุ่นวายกับพวกนี้แต่ว่าเขาก็ถูกแบล็กเมย์ถูกขู่ว่าจะมีการทำร้ายคนรอบข้างเขานะครับทำให้เขาจึงจำยอมจริงๆในการที่จะต้องมาเล่นเกมกับคนร้ายนะครับโดยที่เกมนี้ก็คือว่าสายสืบคิมจะต้องกลับไปสืบสวนคดีในอดีตที่พวกคุณเนี่ยพวกตำรวจเหล่านี้ครับทำผิดพลาดไว้นะครับซึ่งบอกเลยว่าสายสืบคิมก็เรียกว่างงด้วยแล้วก็แบบจำยอมด้วยก็เลยแบบว่าโอเคจะไปสืบสวนให้ก็ได้แล้วค่อยๆไปขุดทีละคดีคดีทีละคดีมาโดยที่ทุกอย่างที่พูดมาเนี่ยต้องเก็บเป็นความลับแค่สองคนนี้นะครับซึ่งไอ้ฆาตกรคนนี้ครับตัวสายสืบคิมก็เรียกมันว่าเพื่อนหรือชินกูนั่นเองนะครับ ทำให้พอสายสืบคิมนะครับได้ลงมาเล่นเกมกับตัวคนร้ายนะครับแล้วก็แล้วก็เรียกว่าต้องมีการไป เจรจาต่อรองกับหัวหน้าเขาด้วยนะครับก็คือเขาให้เวลาแค่เจ็ดวันในการพิสูจน์ความจริงว่าตัวเองไม่ใช่ฆาตกรนะถ้าเกินเจ็ดวันปุ๊บก็คือสายสืบคิมก็ถูกจับแน่นอนนะครับทำให้ตัวเอกของเราครับมีเวลาแค่เจ็ดวันเท่านั้นในการที่จะเล่นเกมกับคนร้ายนะครับและเมื่อเขานะครับค่อยๆขุดกลับไปรื้อฟื้นคดีเก่าๆที่ปิดไปแล้วเนี่ยก็พบกับความจริงหลายๆอย่างที่ถูกปิดซ่อนไว้จากสถานีนี้นะครับเพราะว่าบอกเลยว่าความลับหลายๆอย่างเนี่ยก็คือมันพลิก ความจริงของคดีไปเลยรวมถึงยิ่งสืบไปเรื่อยๆเนี่ยก็พบกับความดำมืดนะครับที่มีความเกี่ยวข้องนะครับกับคนใหญ่คนโตในเมืองแห่งนั้นด้วยรวมถึงสถานีตำรวจด้วย ซึ่งในจังหวะนะครับที่ก่อนที่ตัวสายสืบคิมจะถูกใส่ร้ายว่าเป็นฆาตกรนะครับก็มีนะครับตัวหัวหน้าฝ่ายสืบสวนคนใหม่เพิ่งย้ายมา นั่นก็คือตัวหัวหน้ากุ๊กจินฮันที่รับบทโดยจินกูนั่นเองนะครับซึ่งหัวหน้าฝ่ายคนนี้ก็คือถูกย้ายมาจากโซลนะครับหลังจากที่ไปแข่งข้อกับลูกพี่เหมือนกันทำให้เลยโดนย้ายมาอยู่ที่นี่นะครับแล้วเขาก็คือพอมาถึงปุ๊บคดีแรกที่เขาได้ทำเลยก็คือได้มาสืบคดีของตัวสายสืบคิมเนี่ยแหละครับแล้วก็ด้วยเขาเรียกว่า first impression นะครับที่เขาเจอกันแล้วเขาไม่ค่อยถูกชะตากันเท่าไหร่ทำให้หัวหน้ากุ๊กเนี่ยครับก็ค่อนข้างจะปักใจว่าตัวสายสืบคิมของเราเนี่ยแหละก็คือคนร้ายนะครับแล้วก็คอยจะสืบสวน หาความจริงหาหลักฐานมาจับตัวสายสืบคิมให้ได้นะครับแต่ว่าพอสืบไปเรื่อยๆนะครับเขาก็พบกับเรียกว่าเป็นหลักฐานบางอย่างกับเหตุการณ์บางอย่างที่มันชวนสงสัยว่าจริงๆแล้วเนี่ยสายสืบคิมเนี่ยเป็นฆาตกรจริงๆหรือเปล่านะครับแล้วทำให้สองคนนี้ก็เลยเหมือนกับว่าทั้ง แง่งๆกันด้วยแล้วก็ช่วยกันสืบสวนแบบอ้อมๆช่วยเหลือกันด้วยประมาณนี้ครับเป็นคู่หูต่างวัยครับที่ก็เพิ่งเห็นกันไปเร็วๆนี้จากเรื่อง Beyond Evil นั่นเองนะครับคอนเซปต์ของเรื่องประมาณนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องก็คือเราจะเห็นสายสืบรุ่นเก่าวัยจะหกสิบแล้วที่ต้องไปวิ่งไล่จับคนร้ายไปต่อสู้กับคนร้ายที่แบบสภาพคือแบบ <laughs> ไม่ได้ครับไม่ได้จริงๆแต่เราก็จะแบบลุ้นไปกับเขาว่าแบบโหสายสืบคิมที่แบบแค่วิ่งก็หอบแล้วอ่ะจะไปจัดการคนร้ายในคดีที่เขาลื้อขึ้นมาได้อย่างไรรวมถึงเขาจะไปจับไอ้ชินกูหรือว่าไอ้เพื่อนของเขาเนี่ยที่เป็นไอ้ฆาตกรตัวจริงได้อย่างไรนะครับแล้วพอความลับหลายๆอย่างถูกเปิดเผยเข้ามาเนี่ยมันจะส่งผลยังไงต่อตัวชีวิตของเขาด้วยนะครับก็มารอลุ้นกันกับซีรีส์เรื่องนี้นะครับทีนี้นะครับก็หลังจากนะครับที่ผมดูไปแล้วทั้งหมดสี่ตอนนะครับก็คือในเรื่องนี้มันมีแค่แปดใช่ไหมครับตอนนี้ไปสี่ก็คือครึ่งเรื่องแล้วเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าเฮ้ยเรื่องนี้สนุกครับ เฮ้ยสนุกกว่าที่คิดเยอะเลยคืออ่ะถ้าคุณนึกไม่ออกว่าไอ้เรื่องนี้มันจะประมาณไหนใช่ไหมครับมันจะประมาณอ่า Beyond Evil แหละก็คือมันจะเป็นเรื่องของอ่าสายสืบ รุ่นเก่าที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยว่าจะเป็นฆาตกรว่าแบบไปฆ่าใครสักคนหนึ่งรวมถึงก็จะมีสายสืบหนุ่มไฟแรงยศสูงจากกรุงโซลที่ย้ายเข้ามาในเมืองแห่งนี้ด้วยเหตุผลบางอย่างแล้วก็มากึ่งๆเป็นศัตรูกันแล้วก็มาช่วยเหลือกันอ้อมๆนะครับเหมือน Beyond Evil เดะเลยนะครับแต่ว่าการเล่าเรื่องมันจะกระชับกว่าเยอะเลยถ้าเอาใกล้เคียงเลยนะผมรู้สึกถึงกลิ่นอายนะครับของ One Ordinary Day นะครับเพราะว่ามันเป็นซีรีส์ตอนสั้นเหมือนกันและที่สำคัญก็คือเวลาตอนจบปุ๊บอ่ะมันไม่มี teaser ตอนต่อไปครับทำให้เราก็คือลุ้นกันเองครับว่าตอนต่อไปมันจะเล่ายังไง แล้วก็ที่สำคัญก็คือหลังจากดูแล้วคือเนื้อเรื่องเดินเร็วครับเดินเร็วกระชับแล้วก็ปมแต่ละอย่างก็คือค่อนข้างเล่าจนเรียกว่าบางทีมันก็แอบดูง่ายไปเหมือนกันนะครับเหมือนกับทุกอย่างมันถูกเซตเอาไว้แล้วอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเลยก็คือจุดที่ผมชอบที่สุดของเรื่องนี้กลับเป็นตัวนักแสดงหลักอย่างคุณอีซองมินเนี่ยแหละครับที่ตอนแรกผมก็ไม่คิดเลยครับว่าซีรีส์ที่นำด้วย นักแสดงชายรุ่นใหญ่รุ่นเก่าที่แบบโอ้โหในบทของตำรวจวัยเกษียณแล้วอะมันจะสนุกได้ขนาดนี้นะครับเพราะว่าอย่าลืมนะครับเอาจริงถ้าเป็นพล็อตแบบเดียวกันพล็อตแบบเดียวกันถึงจะเอาแบบดาราเบอร์ใหญ่มาเล่นแล้วก็เรียกว่าเป็นดาราหนุ่มรูปหล่อเลยมาเล่นผมก็ว่ารู้สึกว่าอาจจะไม่สนุกเท่านี้ก็ได้เพราะว่าจุดขายของเรื่องนี้ก็คือว่าไอ้สายสืบคนเนี้ยมันเป็นคนที่เรียกว่ามีอดีตเยอะเก็บหลายๆอย่างไว้เยอะแล้วก็เป็นคนที่ประสบการณ์เยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรียกว่าลีลาการสืบสวนของเขาเนี่ยมันจะมีเสน่ห์มากเลยเพราะว่ามันเป็นรุ่นเก่าอะทำอะไรคือแบบมองขาดไป สองสาม ช็อตแล้วแล้วก็คือสามารถใช้เรียกว่าทั้งข้อมูลที่เขามีรวมถึงคนที่เขารู้จัก connection ต่างๆที่เขารู้จักเนี่ยมาสืบหาคนร้ายตัวจริงให้ได้อะไรประมาณนี้ซึ่งน่าสนใจมากแล้วก็และที่สำคัญก็คือผมไม่ได้คิดว่าตอนแรกจะมีฉากแอคชั่นด้วยนะครับแต่ว่ามีเฉยเลยครับแล้วก็คือแบบเอาคุณลุงไปต่อยกับคนร้าย สามสี่ คนคือแบบคุณลุง คือแค่เขาวิ่งก็หอบแล้วอะเพราะฉะนั้นก็คือแบบมันเป็นกำลังใจมากเลยนะแล้วก็ทำให้ผมก็แบบไปนึกถึงพวกหนังฝรั่งอย่างแบบ Die Hard อะไรประมาณนี้คืออาจจะไม่ได้อึดอาจจะไม่ได้เวอร์ขนาดนั้นนะครับแต่ว่าก็อยู่ในสเกลที่แบบว่าเป็นคนที่แบบมีอายุแล้วแต่ว่ายังคงต้องฮึดสู้ต้องไปลุยกับคนร้ายอีกนะครับและที่น่าสนใจนะครับก็คือว่าถึงแม้เนี่ยว่าในเรื่องเนี่ยมันจะเล่าธีมว่ามันคือการที่ตัวเอกของเราที่เป็นตำรวจรุ่นเก่าเนี่ยถูกใส่ร้ายว่าเป็นฆาตกรนะครับแต่เอาจริงๆนะ เรียกว่า ความกดดันหรือว่าน้ำหนักของความเป็นฆาตกรอ่ะมันเบามากเลยเพราะว่าเหมือนคนในสถานีก็อารมณ์แบบว่าเฮ้ยไม่เชื่อหรอกว่าแบบสายสืบคิมคือฆาตกรอ่ะเพราะฉะนั้นน่ะทั้งทีมงานเองรวมถึงผู้กำกับนะครับก็อารมณ์แบบว่างั้นก็ให้เวลาเขาสักเจ็ดวันแล้วกันในการพิสูจน์ตัวตนว่าเขาเป็นคนที่บริสุทธิ์จริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยสายสืบคิมก็เลยแบบว่าเหมือนกับมีแค่มีป้ายคำว่าผู้ต้องสงสัยแปะหน้าให้เฉยแต่ว่าความกดดันก็คือค่อนข้างน้อยนะครับแต่ว่าที่น่าสนใจก็คือว่า ไอตัวฆาตกรตัวจริงนะครับที่ตัวเอกของเราเรียกว่าชินกูหรือว่าเพื่อนเนี่ยที่เขาจะคอยส่งข้อความมาแบล็กเมย์ตัวเอกของเราเนี่ยเพื่อที่จะไปเล่นเกมสืบหาความจริงเบื้องหลังคดีที่พวกตำรวจเคยเรียกว่าฝังกลบเอาไว้เนี่ยกลับเป็นอะไรที่น่าสนใจมากนะครับเพราะว่าตอนแรกเนี่ยก็คิดว่าแบบ เฮ้ยไอตัวแบล็กเมย์มันก็คงแบบเป็นฆาตกรเส้นตรงที่แบบต้องการที่จะมาแกล้งตำรวจเล่นอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับแต่ว่า พอดูไปเรื่อยๆครับปรากฏว่า เฮ้ยมันมีอะไรซับซ้อนกว่านั้นนะครับเพราะว่า คดีนะครับที่ ตัวเอกของเราไปขุดขึ้นมาเพื่อมาจับคนร้ายตัวจริงใหม่เนี่ยกลายเป็นว่ามันมีเรียกว่า มันมันมีความผิดจริงคือ ตำรวจในสถานีรวมถึงตัวเอกของเราเนี่ยก็เป็นตำรวจเทาๆที่ไม่ใช่คนดีมากนะครับแต่ว่าเขาก็คือทำทุกอย่างเพื่อที่จับคนร้ายอ่ะแต่ว่าอาจจะไม่ถูกสักเท่าไหร่เนี่ยการที่มาทำแบบนี้มันคือเหมือนกับเป็นการที่จะมาทำทุกอย่างให้ถูกต้องนะครับรวมถึงพอสืบไปเรื่อยๆครับหลายๆคดีมันก็ดันไปเกี่ยวข้องกับ คนใหญ่คนโตด้วยไปเกี่ยวกับ คนที่มีอำนาจในเมืองแห่งนี้นะครับที่เหมือนกับว่าเขาก็ใช้ผลประโยชน์ที่ที่มีเนี่ยครับมาปิดคดีเหล่านี้ไว้ทำให้ก็เลยแบบว่าแอบรู้สึกเหมือนกันว่า ไอ้ชินกูเนี่ยหรือว่าเพื่อนคนเนี้ยเขามีวัตถุประสงค์อะไรกันแน่นะครับที่มาลื้อคดีเหล่านี้ขึ้นมาใหม่นะครับรวมถึงแล้วเนี่ยไปไปมาๆนะครับกลายเป็นว่าเริ่มมาสงสัยคนรอบตัวแทนละ <laughs> คนรอบตัวที่ว่าคือใครครับคนรอบตัวที่ว่าก็คืออ่ะแน่นอนคนแรกเลยที่คิดไวๆเลยไอ หัวหน้าฝ่ายกุ๊กจินฮันเนี่ยที่รับบทโดยจินกูเนี่ยครับน่าสงสัยมากคือเขาเป็นคนที่แบบอยู่ดีๆก็โผล่มาจากโซลแล้วก็เจตนามาที่สอนอแห่งนี้แล้วก็อยู่ดีๆก็ไปมารับคดีสืบสวนกับพระเอกแล้วก็รวมถึงมาคอยสงสัยตัวเอกของเรารวมถึงก็มีการแอบช่วยกันด้วยผลประโยชน์บางอย่างแบบอ้อมๆอะไรประมาณนี้ทำให้ก็แอบรู้สึกเหมือนกันว่าเฮ้ยหรือไอชินกูที่ว่าเนี่ยมันจะเป็นคนใกล้ตัวที่เขาอาจจะไม่ได้สนิทขนาดนั้นนะครับเพราะว่าในเรื่องนี้ก็จะมีทั้งตัวหัวหน้าฝ่ายที่ย้ายมาใหม่รวมถึงมีตำรวจน้องใหม่ในทีมด้วยนะครับทำให้ก็เลยแบบว่าโอ้คราวนี้แหละบันเทิงแล้วแหละว่าสุดท้ายเนี่ยไอชินกูที่ว่าเนี่ยมันเป็นใครกันแน่รวมถึงแล้วเนี่ย ไอชินกูที่ว่าเนี่ย เขาอ่ะเป็นคนเรียกว่าผมจะเรียกว่าไงเป็นคนที่เลวจริงๆหรือเปล่านะครับเพราะว่าเท่าที่ ดูจากคดีที่ผ่านมาเนี่ยเหมือนเขาก็แค่แบบว่าใช้วิธีที่ผิดอะในการที่จะทำให้ถูกประมาณนี้นะครับยังไงเดี๋ยวในซีรีส์ลองไปดูแล้วกันทำให้ไอ้นี่แหละครับมันคือคอนฟ lict ที่น่าสนใจมากเลยว่าเราก็เลยจะต้องมารอลุ้นนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยไอ้ฆาตกรตัวจริงมันคือใครกันแน่แล้วคดีที่ตำรวจปิดเอาไว้เนี่ยที่พระเอกกำลังจะไปคุ้ยขึ้นมาใหม่เนี่ยมันมีความเกี่ยวข้องกับคนใหญ่คนโตกับใครบ้างนะครับในรอบนี้ที่จะมาเรียกว่ามาล้างบางพวกเขาเลยอะไรประมาณนี้นะครับทำให้นะครับถ้าเกิดจะสรุปนะครับสำหรับซีรีส์เรื่องอ่า Shadow Detective นะครับก็จะเป็นซีรีส์แนวสืบสวนระทึกขวัญนะครับที่เราจะต้องไปลุ้นนะฮะกับคุณอีซองมินนะครับในบทของตำรวจรุ่นเก่านะครับที่เขาจะต้องทั้งต้องสืบสวนคดีคนเดียวในการพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเองรวมถึงการจับคนร้ายตัวจริงรวมถึงจะต้องไปวิ่งสู้ฟัดนะฮะกับเหล่าคนร้ายนะครับที่บอกเลยว่าโอ้โหทรมานคนแก่มากเลยนะครับนี่ขนาดสี่ตอนแรกเนี่ยยังอ่วมเลยนะครับไม่แน่ใจว่าสี่ตอนหลังนี่จะแบบจะหนักขนาดไหนนะครับก็จะมาเป็นกำลังใจให้เขานะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาจะสามารถตามหานะครับไอชินกูนะครับหรือว่าไอเพื่อนเนี่ยได้หรือเปล่านะครับรวมถึงไอตัวตนนะครับของไอตัวเพื่อนเนี่ยหรือไอชินกูเนี่ยครับมันจะเป็นคนใกล้ตัวของเขาหรือเปล่านะครับจะเป็นหัวหน้าฝ่ายคนใหม่ที่เพิ่งย้ายมาหรือว่าน้องใหม่หรือเปล่าหรืออาจจะเป็นเพื่อนเก่าของเขาจริงๆที่เขาลืมไปแล้วก็เป็นได้นะครับก็เดี๋ยวเราจะมาร่วมนะครับลุ้นไปด้วยกันนะครับกับซีรีส์เรื่องนี้นะครับซึ่งจะเป็นซีรีส์ที่เดินเร็วกระชับนะครับมีแค่แปดตอนเพราะฉะนั้นดูง่ายมากนะครับแค่คุณกำลังหาซีรีส์แนวสืบสวนที่แบบเป็นสืบสวนที่เรียกว่ากระชับเข้าใจง่ายปมไม่ซับซ้อนก็เรียนเชิญเรื่องนี้เลยนะครับแล้วก็สุดท้ายก็ขอฝากด้วยนะครับกับซีรีส์เรื่อง Shadow Detective นั่นเองนะครับก็จบลงไปแล้วนะครับกับการรีวิวซีรีส์เรื่อง Shadow Detective นะครับซีรีส์นี้ก็ฉายอยู่ช่องทางเดียวก็คือช่องทางของ DisneyplusHotstar นั่นเองนะครับทุกวันพุธเลยจะมาทีละสองตอนนะครับมีอยู่แปดตอนอีกสักสองอาทิตย์ก็จบแล้วนะครับก็สุดท้ายนะครับถ้าใครชอบการรีวิวผมก็รบกวนกดไลค์นะฮะกด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมมาพูดคุยกันที่ด้านล่างนะครับแต่ก่อนจากกันไปนะครับวันนี้พิเศษนิดนึงนะครับประชาสัมพันธ์กันสักหน่อยนะฮะตอนนี้ช่อง KSERIES MAN นะครับก็ได้เปิด Super Thanks แล้วนะครับก็ยังไงนะครับถ้าคุณนะครับอยากจะ มาให้กำลังใจหรือว่าจะมาสนับสนุนค่าน้ำค่าไฟของทางช่องนะครับก็สามารถนะครับกดปุ่ม Super Thanks ด้านล่างได้เลยนะครับก็สามารถสนับสนุนได้ตามความเหมาะสมนั่นเองนะครับก็ยังไงนะครับวันนี้นะขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับบาย